สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาที่ร้าน
ชาบูหม่าล่าเจิดใหม่เจาฉาย BBQ
หน้าร้านเป็นแบบนี้เลยนะคะ
หัวละ 299 บาท
กว่า 299 บาท นี่
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กิน 2 จ่าย 1 เท่านั้นเอง ทานได้ไม่อั้น
ใช่ค่ะ นี่นะคะกำลังเดินเข้าร้านนะคะ ทางเข้าร้านเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นบรรยากาศภายในร้าน เขาเป็นร้านเปิดใหม่สะอาดสะอ้านน่านั่งมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ไงร้อนค่ะ มีน้ำมะนาวด้วยน้ำลำไยนะ
หนูพามาดูอาหารนะคะแล้วมีอะไรมั่งคะ ตรงนี้เป็นอะไรคะ
ซอสมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหลายแบบเลย แล้วมีอะไรอีก
ไอศครีมฟรี
ให้กินได้ไม่อั้นแล้วก็มี
แต่หนูไม่กินค่ะ
กับไม่อะคะ
ไม่มีไอติมมะนาว
นี่หนูกินอะไรอยู่เอ่ย
กินไข่
กินไข่เนาะ เป็นไข่นกกระทาอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ ส่วนมาม่าก็กำลังกินต้มๆหลายอย่างเลย นี่ร้านเขานะ เพื่อนๆแวะมาได้เลย
เนี่ย
ตรงนี้เป็นอะไรคะ
เป็นหมาล่า
ใช่ เป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวหม่าล่า เราก็เลือกแล้วเขาก็จะไปปิ้งมาให้ อร่อยมาก
กำลังแกะกุ้งอยู่ค่ะ
ๆ ใช่ ทับทิมกำลังแกะกุ้ง หนูกินไปกี่ตัวคะวันนี้
หมดเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันมีกี่ตัว ว้าว ตั้ง 5-6 ตัว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทับทิม
หนูไม่ชอบค่ะ มันแบบขักขา
เหรอคะ แล้วมาม่ากินอะไรอยู่คะ
กินกุ้ง
บาร์บีคิว ปิ้งย่างเป็นกุ้งเนาะ
มาม่ากินหัวเข้าไป
แต่มาม่าบอกอร่อยมากๆ หอมด้วย
มาม่ากินหัวเข้าไปมาม่าบาป
ว้าว
บาปผิดศีลห้า
เนาะ
ห้ามฆ่าสัตว์
ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเนื้อ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำซุปมี2แบบนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นซุปมะเขือเทศกับซุปกระดูกหมู
มะเขือเทศ
อันนี้น่าจะเป็นปีกไก่หม่าล่า หม่ามาชิมอร่อยมากเลย
คกคกคก คกคกคกอุชุมิชชองโซเฮควีชา
ส่วนป้าป่าทำอะไรอยู่คะลูก
ปิ้ง
เอาเนื้อให้ไหมลูก เนื้อสไลด์ใส่ลงไป
จิ้มจุ่ม เราบอกกินจิ้มจุ่ม
เพื่อกินจิ้มจุ่ม กินอยู่เท่านี้แหละ ไม่ได้กินเยอะเลย
ใช่
ส่วนนี้น้ำอะไรคะ
น้ำลำไยค่ะน้ำลำไยไหทองคำแกะ
ใช่ ค่ะ <laughs> ลำไยไหทองคำค่ะเขาให้ใส่เนื้อเองถ้าใครชอบเนี่ยตักได้เต็มที่เลยแล้วตรงนี้ลูกป้าป๋าพาหนูมาดูอะไรคะ
ดูพวกที่ปิ้งค่ะ
เขามีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
อันนี้เป็นโซที่เอาไว้ไปต้ม
ส่วนอันนี้เอาไว้ไปต้มสุกี้ชาบูใช่ไหมคะ
ใช่
หม่าล่าเยอะแยะเลย
ค่ะ
เพื่อนสามารถทานได้ไม่อั้นเลยนะ
คือหนูอยากกินพริกหม่าล่าแต่ว่าหนูกลัวเผ็ดเกิน
ค่ะแล้วก็มีน้ำอัดลมด้วย ท้ายเราทานด้วยของหวานก็คือไอศครีม
แต่หนูไม่ทานนะคะ
เพราะไม่มีรสอะไรคะ
มะนาว
ค่ะป้าป๋าก็เลยตักมากินนิดนึง แล้วก็มีผลไม้เป็นแตงโมจริงๆมีอย่างอื่นอีกแต่ว่าอิ่มแล้วกินไม่ไหวค่ะ
กิ นแตงโม นี่นะคะเรา
ว้า
มาไม่เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเริ่มแล้วนะคะบ๊ายบาย